สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้จอจินจะพาทำซูชิ
ซูชิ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 
เย่ซูชิซูชิพี่น้องเอ้ยตัวป่วนซูชิซูชิ
ซูชิ ซูชิ ซูชิ
นะ
ซูชิซูชิ
มาค่ะมาจะได้เฮ็ดซูชิ
ซูชิ ซูชิ
อันนะ
ซูชิซูชิ
เฮ้ยซูชิซูชิอันสีได้อันนะเฮ็ดห่อข้าวให้พ่อใหญ่พี่น้องค่ะ
Not.
เป็นเล็กๆกะ อากวก เฮ็ดห่อข้าวอะไรเป็นเล็กๆสิได้เฮ็ดห่อข้าวให้พ่อใหญ่เพราะว่าโรงงานนั่นครัวปิดหมดว่าซั่น ครัวบ่เปิดเลยสิได้เฮ็ดห่อข้าวให้นาง นางเลยว่าอยากกินซูชิพอดีเห็นน้องป่ายกินซูชินางก็อยาก เวลลิลิตโอ้ยตัวซอยข่อยกระเลยเนาะ เป็นลิลิตหมออีกแฟเลียวโอเค ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะเด้อเฮ็ดกินเองอยู่เฮียนดอก มันนั่นคันเฮ็ดซูชิคันบ่ใส่มือจังซี่มันก็ไปบ่ได้เนาะพี่น้องค่ะ สิออกไปก็ออกไปอาทิตย์นี้ไป เดี๋ยวเวลลิลิตหมออีกแฟลี่โอเค
Yeah.
ไหนไหนอีกแฟลี่ ตัวซอยค่อยนี่พูดแล้ว ไหนไหนอีกลีโน มอฮาสมอสกันพุดเอกโอเค วิสกันพุดเอกอี เกียร์เข้าบางๆก่อนค่ะพี่น้องค่ะจังสิเฮ็ดได้เนาะ ซะ พุดเอก ชอดันนะ ชอดันดา อากวก
What?
Ja, guck. Det er kun én, det er fint, fint, fint. Det er fint. Den der gurk. Så,
What?
så se her. Se, se. Nej. Så må Bali. Vi skal. โอ้ตายถึงปุกโอ้ยถึงเห็ดถึงเก็บกิน มานี่เจ้า Kom. Ja, du er dygtig, skat.
จะเว้นเล็ดๆโอ้ย เลยบ่แน่นเลยเห็นบ่นี่ เห็นบ่อยากเฮ็ดน้ำไหล สอ โอ้ยไปในอาทิตย์เอ้ย ไปปวดแอวน้ำเจ้าหลาย โอ้ตายตายตายไหนไหนแค่นี้เต็มเด้อ มันนี่ไปหามีดที่มาตัดดิบ้าน แม่นโพดโพบักโมบักแตง มีแต่เห็ดกับวุ่นวายวุ่นวายอยู่กับชายน้อยเนี่ยพี่น้องเอ้ย แพสโฟฟิงอ่ะผู้น่ะหั่นป่าแล้วเดี๋ยวจะให้เบิ้งป่าเด้อค่ะเด้อพ่อใหญ่เอาป่ามาให้อีกแล้วซี่โตมาเคาะประตูป้องป้องนึกว่าผู้ใดมาเคาะ นึกว่าแขกมาเคาะประตู กำลังมาสีดาให้ว่าข่อยบ่นวดกำลังมาสีว่า นวดบ่ได้เด้อค่ะเด้อ ถือปรับ ตำรวจจับอีกต่างหาก นวดไม่ได้เลยจ้า กฎหมายร้ายแรง บ่มีปูอัดพี่น้องไปร้านนั้น ไปร้านไทย ปูอัดบ่มีซ้ำแต่บ่ได้เอาปูอัดใส่ มันสิได้เอาป่าใส่แทน ใช้น้อยไปแล้วเขียนแน่ ได้แล้วค่ะเดี๋ยวสิมาตัดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ห่อจักอันกันค่ะเดี๋ยวจะมาปั้นเฮา เฮ็ดง่ายๆเด้อค่ะเด้อบ่หาแตะข้าวซูชิเด้อค่ะเด้อข้าวหอมมะลิเฮาก็เฮ็ดได้พี่น้องค่ะ ข้าวหอมมะลิก็ทำได้ค่ะ หุงข้าวแล้วก็มาผสมใส่น้ำส้มคันผู้ใดอยากได้สูตรคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิพาเฮ็ดใหม่งวดหน้า คันอยากได้หวา คันบ่อยากได้ก็เข้าหาเบิ่งใน YouTube เด้อค่ะเด้อ ใน YouTube คือกันค่ะเฮ็ดคือกัน ใส่ปลาด้วยจ้ะ อันนี้ใส่ปลาค่ะใส่ปลา ใส่แตงคือเก่า อันน้ำที่เขาจุ่มนี่ก็แม่นน้ำมันนะ น้ำเขาผสมเขาน้ำส้ม สายชู แต่วันอันคันมีน้ำส้มเฮ็ดซูชิก็ได้คันบ่มีก็เอาน้ำส้มสายชูบ้านเฮาก็ได้พี่น้องค่ะได้คือกัน รสชาติบ่ต่างกันเนาะค่ะเนาะ ผสมน้ำตาลแน่ผสมเกลือแน่ให้มันออกรสหวานๆบ่หวานคักให้มันออกรสเปรี้ยวๆหวานๆบ่ผิด ข้าวอันนี้ก็ว่าแม่นข้าวซูชิเด้อพี่น้องเด้อที่ข่อยเฮ็ดนี่ข้าวเจ้าธรรมดาค่ะ ข้าวเจ้าธรรมดา เดี๋ยวคือถุงละ80มันแข็ง หน้าตาไส้ปลาที่เป็นชีเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนอันนี้ไข่หวาน อันนี้ข้าวธรรมดาเด้อค่ะเด้อว่าแม่นข้าวซูชิเด้อ คันแม่นข้าวซูชิมันก็สิกอดกันดีกว่านี้ถึงมันบ่แม่นข้าวหอมมะลิน้ำพี่น้องค่ะ ข้าวหอมมะลิตอนนี้กินบ่ได้เลยค่ะแพง อันนี้มันนาไข่หวานเนาะค่ะเนาะไข่หวานกับบักแตง พ่อค้าคนกลางก็ฉวยโอกาสขึ้นราคาของพี่น้องค่ะ มีแต่แนวแพงๆ มาหันพ่อใหญ่เอาปลามาให้ มุงได้เฮ็ดงานบ่ห่วยเฮ็ดงานจังไดเขาสิจับฉันออกไป มึงบ่ได้เฮ็ดงานติซั่นบ่เขาสิจับข่อย เฮ็ดงานชั่วโมงละ300 400คนมาถูกปรับชั่วโมงละ15,000เกือบแสนบาทบ้านเฮาข่อยก็บ่เอาเด้ซั่นดอก เราก็เลยว่าโอ้ตะลิต้นว่าซั่นนะเพิ่นว่าคือเพิ่นก็เลยเด้ให้500 เอาไว้แต่ซื้อกับข้าวว่าซั่นแต่ว่าบ่ได้ซื้อดอกกับข้าวป่าเจ้าก็เอามาให้อยู่ผักมีซีใบก็หาเก็บกินเอาแต่ก็ดีคือกันละเอามาให้สนดอกว่าขอบคุณหลายๆเด้อสนดอก พ่อใหญ่บ่มีลูกบ่มีเต้าเด้อค่ะเด้อ มีแต่ลูกติดเมีย มีแต่ลูกติดภรรยา มาบัดนี้เฮามาปั้นข้าวใส่หน้าค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการปั้นข้าว ปั้นแน่นๆเนาะค่ะเนาะ ข้าวเฮาจังสิบ่เหี่ย น้ำที่จุ่มมือนี่ก็ตอนปั้นอย่าจุ่มหลายเด้อค่ะเด้อน้ำส้มที่เฮาเฮ็ดไว้นี่เพราะว่าคันจุ่มหลายข้าวเฮาก็สิเหี่ยค่ะ อันนี้จะใส่หน้าปลา ปลาตอนยาวก็ตัดออกค่ะพี่น้องค่ะ ใส่หน้าปลา สิได้เฮ็ดกับข้าวห่อให้เราไปกินโรงงานซุมื้อ มื้ออื่นก็ว่าสิเฮ็ดข้าวหมูแดง มื้อนี้กินซูชิไปก่อน คันเฮาหุงข้าวบ่แฉะบ่นี่เม็ดข้าวธรรมดาข้าวหอมมะลิมันก็สิบีบง่ายเป็นก้อนง่ายค่ะ เป็นก้อนง่ายเนาะค่ะเนาะ ก็แต่ จะเลียดหนีจากกันไหมเนาะ บีบใส่กันอยู่ก็เลยกระกอดกันไว้ตัว เดี๋ยวให้ปั้นแล้วก็ยังมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ตัวซอย กับตัวซอยกิน <laughs> เพิ่นแล่นหนีแล้วพี่น้อง มามวนหลายได้กินตูนปากโมกกูกอยู่เฮ้ย พูดอ่ะ เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ย คนอันนี้ใส่อันน่ะกระลับให้พ่อใหญ่เกินมาแม่นอย่างได้คนน้อยสิมาเล่น
อือหือ แซลมอนนิ่ม
เนาะโอเค Hjælper mor. โอเค
Mor, der se.
Nå, okay. Skal have den også?
Så. Så.
Jeg skal have så nå. Dygtig.
Sådan.
Det er det Simon. Okay, Tifas.
Så.
Kan du have en pakke mere?
Sådan. Så. Og.
Okay, det er nok nu, far kan ikke spise det hele, skat.
โอ้โห
Der.
Ja, det er fint, fint, fint.
Der.
มึงในพี่น้อง นี่แหละค่ะห่อเข่าให้เราไปจิ้ม กินบ่หมดเราเป็นคนกินเข่าบ่หลายพี่น้องค่ะโอ้ตาย
แบบเบิ่ง
กิ้งคุลุคุลุใช่ เสร็จแล้วจ้า แต่ก็ยังป่ายังไข่ยังเข่าห่อหนึ่งเดี๋ยวสิหั่นให้มันแล้วพี่น้องค่ะ อันน่ะแต่อยากเอามาอ้างก่อนซื่อๆเสร็จแล้วค่ะ เพราะว่าเราผสมเข่าเราได้ผสมเข่าอีกถังหนึ่งนะคะเด้อได้ผสมเข่าอีกกระบะหนึ่ง บ่พอแต่เสียนะเอาไข่ใส่ให้พ่อใหญ่ จากเราสิกินซ้ำใดเดี๋ยวเราตื่นมาแล้วเราจับออกเอง ก็คงสิพอกินบ่หมดกินผู้เดียวกินบ่หมดเพราะว่าเราเป็นคนกินบ่หลายพี่น้องค่ะแล้วเราจะสิจับออกก็สิห่อไว้แล้วสิล่ะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นของแม่พญา ตาตี เดี๋ยวแม่พญาสิมานั่งกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเรามาห่อต่อเนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้องค่ะป่าพ่อแย่มาให้พันเบิ่งเอาเด้อเบิ่งซ้ำคนน้อยเลยโตป่าโอเคโอเคครับ ครับเพิ่นอยากอุ้มเอาป่าเพิ่นอยากได้ป่าโอ้ยจักสิเอาจับเอาทำไม จับเอาสถามุนสถาอ้อยนั่นเนอะแย่
Moon. No.
<laughs> โอ้ย เบิ่งโตป่าเลยค่ะ โตป่ากับคนน้อยเกือบซ้ำกันเลย <laughs>
Oh,
นายโดแฟนิกทาซอนสแกต
no.
up stop
Okay.
<laughs> โอ้ยโอ้ จับจะจับ อ่ะ โอเค
No.
โอ้ยซองมึงปากป่ะ
大飞上。
อย่าโอ้ยสปีชอ่ะ
啊。
สวัสดีจ้า อย่างปลาทั้งตกอีกแล้ว
ตกก็กินแบบตกๆเลย
โอ้ยมันขี้ไม่ขึ้นอ่ะ
มือนั่นเด็ก
ปลาแซลมอนมันแบบมัน ไอ้ที่ไอ้
หวานบ่
มัน
หวานจ้อยๆติ เฮ็ดสวนของก็แล้วพี่น้องเอ้ยปลูกกันนะ เอาต้นกระเทียมออกไปปลูกก็ปลูกกันนั่นผัก เฮ็ดสวนของก็แล้วอาบน้ำให้คนหน่อย คนหน่อยบ่ยอมขึ้นจากน้ำ
เอาน้ำโคก
เอาน้องป่าเอา น้องป่ากินซูชิ ไปกินอ้อมมันหางหมูไส้น่ะ ไส้ดอกกระเทียมพี่น้องค่ะดอกกระเทียมเขาเก็บมา แซ่บแซ่บแต่ว่าน้องป่าเพิ่นบ่กินน้ำเพิ่นบ่กินซูชิ ป่าก็เลยสิได้กินอ้อมหางหมู
ปลาแซลมอนมันแบบมันอะ
เจ้าแบบเอาคนมาคือจากน้ำก็
จิ้ม จะระย่อย
แต่ละแม่เอา ทาคนนูน้องไปทิ้งไว้แต่นะลงนาลงหลัง
บอกคือว่า อืม ตัวที่เป็นแซลมอนจะกินง่ายเพราะมันนิ่ม แต่ตัวที่มีสาหร่ายจะกินยากเพราะมันหยาบ <laughs> ติดอ่าง
นั่งเรียนแช่น้ำเปิดน้ำร้อนใส่ให้3 รอบยังไม่อยากขึ้น เฮ็ดแต่คนหน่อยกันพี่น้องเลยกินกับน้ำปลา
อืมอร่อย
โอ้ย จะมาขี้เดียดท่านี้แต่ละบาทเนี่ย โอ้ยขี้เดียดท่านี้แต่ละบาทเนี่ยกองก้นกุดตูดอยู่เนี่ย เฮ้ยบ้าปากเลย
แม่ว่าเสียงดัง
เอา ทางว่าตาตุ้ยละก็ อุ้ย วันละ บ้าปากเวอร์
เฮ้ย มันตกอ่ะ มันไม่ควรจะตก ไม่ควรจะ เราใช้มือ
ใส่มือจะง่าย Yes ค่ะ ไว้นะจอแรกที่ดาวโอเค อ่ะ Let's go. ตอนหุ้มป่าช่วยหันจะกันจะค่อยจังทาครีมเนาะ ไม่อย่างเคียงปั้นยันติเบิ่น
แม่ปั้นแม่ปั้นเขานั่น
ตัว เอ้า บ่ปั้นนั่นเป็นไง
มันเหลือสองคำสุดท้ายใช่ไหมตั้งแต่จะทำเป็นคำเดียว แบบนี้ โอเคมันใหญ่มาก
เวลลี่
ดูดี
อ๋อผีเปียเลียนข้างกล้อง
โอ้ เฮ้ยจะตก โอเค
ขอบคุณครับไปขอบคุณครับ จึ๊กเต ผี ชี้เปียเลียนปั้นกล้องเป้าเลียนบักยางไว้ หวย Yeah. โอ้บ โอเคหมัวห้าสิ กับเขาวนี่ก็สิปิดไว้นี่ไว้ให้น้องปลาเนาะค่ะเนาะสิปิดไว้จังซี่เพราะว่าเอาใส่ตู้เย็นมันสิแข็งพี่น้องค่ะ เอาใส่ตู้เย็นเข่าสิแข็ง มันก็บ่โดนหรอกค่ะ เอาตั้งไว้2 ชั่วโมงก็บ่เป็นหยังค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะโชคดีมีเงินใช้รวยๆสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ